ขึ้นมาเลยนะครับหรอมันมีกันลังเลว่าจะยื้อไปยื้อ
ไปนะเฟิร์ส
ไปไหนครับ
รอรอล้างรถอ่ะ
ไม่ได้เอาลูกมาเลย
เออไอ้คิมนี่เหรอหนู ไม่อยากของคิมไอ้คิมน้อย เดินเดินหน้ารถมาจอดตรงนี้หน่อยไปก่อนแล้วไอ้เดี๋ยวรถล้าง
กุญแจที่พี่ถอยเนี่ยนะกุญแจอยู่นี่
เดี๋ยวสองบอกนะ พูดกับคิมว่าเบียงเบียง
อย่าลืมดึงเบรกมือลงนะ
ไม่เอา ชอบดึงลง
ก็มันดึงขึ้นอยู่หมายถึงตอนเนี้ย ตอนที่ถอยอะดึงลงให้หน่อยแล้วก็ดึงขึ้นเหมือนเดิม
พี่เอารถอย่าล้าง
รถจอดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสปีดมาเลย
สองในบ้านกูนะ
อืมสองคนละ แต่เนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ละ
หมอกนะ มาครับพี่
มาเขาไม่ให้เราหา
ไม่ได้ครับบอก
มาเอาสักอย่างนะ
เขาเขาเขาไม่ได้ยิน
เขาไม่ได้ยิน
เขาเขาเขาอยู่เขา
มันยืนเจ้าหน้าเตียง
มันเฮาอยู่แล้วนะนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นมาละ
เขาอยู่
ปิดเลยตุ๊ นี่เป็นต้นต้นต้นทางนะชุดดำไว้นะ เอาละเดี๋ยวมาละ เดี๋ยวเดี๋ยวยกมาละเดี๋ยววิ่งละ
มันก็บอกว่ามาครบบ่
นั่นนะครับ มากับชัดสวกนะ
มาเขาอยู่ให้เรา
เนี่ยเดี๋ยวมาละ มาละมาละ ยกละ
คือฮะ
รู้ได้กันสองคนเลยนะ เนี่ยยกไปละ อ่าน
ละอ่อนกัน
สองคนอ่ะ
ก็อยู่ไรฮั่นอ่ะ
มาละมีละ มันหลวดออกไปหมดละมันมาละ อันนี้มันตุ๊บเซนมันหลวดออกไปเลย
เราก็เราเก่าเลยเนาะ
ครับ
เก่งจ้ะ
อ๋อปีนปีนออกมาครับ
ขับปีนออกไปแล้วครับตอนนี้ปีนออกแล้ว
อ๋อ
มันหู้เลยนะครับลุงครับ ปัดกุญแจล็อกหน้าเราสูงมันมานี่นะมันเอาตู้นอนมันเอาตุ๊บตรงปืน
มันมันเกย
อ่ามันเกยครับ
แสดงว่ามันไปคอที่อื่นมาก็ลอย
ระบบที่ไหนเนี่ยมันจะต้อง
เออครับมันเกยว่าต้องปืนง่ายกว่าอ่ะ เดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยว
นั่นอยู่ ตรงไหนตรงนี้นะตรงจอนี่นะ
ก็คือปีนตรงนี้เข้าไป
ก็ตรงนี้ก่อน เนี่ยคือง่ายอ่ะ
พอไปจี้เหมือนกันเหรอ
อืม
เนี่ยนะ
มันย่ำขึ้นนะ
มันย่ำขึ้นเนี่ย มันเนาะ
แม่นนะก็เขายังแม่น
เนี่ยมันเข้ามาตามวงกอง มันอยู่ในแก่นเนอะ
เดี๋ยวปอปอน้ำจิ้มมามันมีกันนะเออตรงไหนจ๊ะ
อ๋อ
เนี่ยหันห้อยห้อยนี่อยู่
ตู้นี่เป็นตู้แบบไหนครับ
นี่นี่มามาดูนี่ ตู้อยู่นี่
ไปแล้วครับ
อันนี้แฟนเคยเป็นผู้หญิง
เจาะพื้นเนี่ย
เออปอลองยังละเออนั่นไง
นี่
อ๋อ
คือเจาะเอาวันเอาเอาไม้น้ำผมออก
เออมัน
ออกเลย
เพราะว่าทางนี้มันจะง่ายยากเนาะแต่นี่มันจะง่ายไง เขาหัว หัวตัวอ่ะ แล้วใบเนี่ยที่อยู่นู่นน่ะใบใบเล็กเนี่ย
อ๋อไปเอามาวางด้วยกันนี่หมดเลย
เอาไปแกะหลังนี่กัน
แกะดิ
แกะนี่แกะหน้านี่ เนี่ยงัดงัดไม้เนี่ยออก
อ๋อ ตังนี่หายไปสองตู้รวมกันประมาณเท่าไหร่
สองตู้นี่ มันก็เมินแล้วเนาะไม่ได้แกะเนาะเพราะว่ามัน เขากับคำนวณมันได้กับคงจะจำนวนหลายพันอยู่อ่ะ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเพิ่นมาทำบุญกันตลอดไง
อืม
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
ครับ
ทุกวันพระวันศีลเนี่ยก็จะมาเยอะแล้วกับคนจะมาทำบุญเยอะ
ครับ
ตู้พยูนะ
อันนี้เอาเอาตู้น้อยมาแกะนี่
ที่สองนี่แหละ
ตู้เลย
ยกยกมานี่
อ๋อ
เราตังตรงไหนป่ะ
เนี่ยครับเนี่ย
มันเอาที่นั้นอยู่ตังตังเหรียญยังมีอยู่
สตังค์
เดี๋ยวให้ดูตังหน้าตึงหนึ่งสลึงกันเนาะ
อืม มันลกมันลกรถ
มันวิ่งวิ่งไหล
อืม เยอะขึ้นละขึ้นละ
ใช่ปะ
เนี่ยขึ้นมา
พอนะพี่เนาะ
มันเยี่ยม
อันนี้แจ้งความไว้
ไปขอยำใส่หาง
ก็ของเทศบาลนะ
เอารถเครื่องมาครับ
เอาที่ถูกปอบ้าปอกำได้บ่
เรามีเหรียญสลึงในนี่เหรอ อืมสองเหรียญนะ
ทิ้งเหรียญสลึงไว้ดูต่างหน้า
เคยมาเปิดเนี่ย คนใส่แบงค์ห้าพันห้าพันไปยังไงเลย นี่ตัวที่เห็นนี่